난 처음이야.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Let's Cook อร่อยง่ายๆสไตล์เด็กหอค่ะ
Oh, oh, my lips.
วันนี้เป็นเทปแรกของจุ๊บนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าจุ๊บจะทำอาหารอะไรอร่อยๆให้เพื่อนๆชิม ไปกันเลยค่ะ และเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือขนมปังพิซซ่าค่ะ
I gotta ask 'em.
เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ สามารถทำทานได้ในหอ ทำทานที่บ้าน ทานกับเพื่อนๆ ทานกับคุณพ่อ หรือทานคุณแม่ก็ได้ค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าวิธีการทำเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ
Go. What you know about?
นำเห็ดฟาง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
I gotta ask 'em.
นี่คือข้าวโพดอ่อน
'Cause if I don't, it's poppin'. Okay. Yeah. Let's
หอมหัวใหญ่นะคะ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะ พอเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยหั่นหอมหัวใหญ่ หรือหอมแดงเพื่อนๆจะน้ำตาไหลใช่ไหมคะ มีวิธีไม่ให้น้ำตาไหลโดยคนโบราณค่ะ วิธีง่ายคือ พอเพื่อนๆปอกอ่ะ ให้เพื่อนๆเอาลิ้นอ่ะดันบนเพดานปากค่ะ ดันเสร็จแล้วก็ห้ามพูดอะไรปอกอย่างเดียวค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
My lip gloss be poppin', sitting at my locker, and all the boys keep stopping. My lip gloss is
เห็นไหมคะว่าน้ำตาไม่ไหลจริงๆ <laughs> ค่ะที่มะเขือเทศต่อนะคะ
My lip gloss is poppin', my lip gloss is poppin'.
แครอทค่ะ
Boys keep jumping, they chase me at my lip gloss is poppin', my lip gloss is so perfect. All
เสร็จแล้วนะคะสำหรับผักก็จะมีหอมใหญ่สับ ข้าวโพดอ่อน เห็ดฟาง มะเขือเทศ แครอท ผักทุกๆชนิดหั่นหรือว่าสับอย่างละเอียดค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำชิ้นใหญ่เกินไป ผักนั้นอาจจะไม่สุกก็อาจจะแข็งได้ค่ะ ต่อไปเรามาปรุงรสกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนในการปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ ซอสพริกศรีราชาค่ะ เพราะเราสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้นะคะ ที่เราใช้ในวันนี้คือเผ็ดกลางค่ะ
So perfect. I don't
เมื่อใส่ซอสพริกเสร็จแล้วนะคะ ปรุงรสให้มีรสชาติเค็มนิดหน่อยด้วยแม็กกี้นะคะ แล้วเราก็มาคลุกค่ะ แล้วผักที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ยังทานไม่ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำเอาส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปในไมโครเวฟค่ะ เวฟเป็นเวลา 4 นาที ใช้ไฟสูงสุดนะคะ ไปกันเลยค่ะ
My lip gloss is precious. My lip gloss the reason all these boys got crushes. And all the boys keep stopping me. What you know about me? What you know about me? What you know?
โอ้ยกลิ่นหอมมากค่ะ กลิ่นซอสพริกแบบถีบจมูกขึ้นมาเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ เรามาดูผลงานของเราดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปกันที่โต๊ะเลยค่ะ ชู หลังจากที่ได้มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องใส่ซอสมะเขือเทศ ประมาณ1ถ้วยนะคะ
Corners of my mouth, they can't say nothing.
แล้วก็ทาบนขนมปังนะคะ ซึ่งขนมปังที่ใช้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะทาด้วยเนยนะคะ แล้วเข้าไปอบในไมโครเวฟก่อนประมาณ3นาทีก็ได้นะคะ เราจะหั่นขนมปังเป็นสามเหลี่ยมดีกว่าค่ะ ก็ใส่ชีสเสร็จปุ๊บ เราก็นำซอสที่เราได้นะคะ ทาลงไปเลย ใส่เบคอนค่ะ เอาเบคอนวางลงไปเลยค่ะ พริกหวานนะคะ เพื่อนๆที่คนไหนที่ไม่ชอบเบคอนอาจจะเปลี่ยนเป็นแฮมหรือไส้กรอก แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเอา พิซซ่าตัวนี้นะคะ เข้าไมโครเวฟกันค่ะ เป็นเวลา1นาทีค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ มันปริ๊ดมากๆเลยค่ะ มันปริ๊ดแล้วค่ะ แต่เราจะมาดูกันนะคะมันจะปริ๊ดขนาดไหน ฮาดาม เพื่อนๆคะ อย่าลืมลองทำขนมปังพิซซ่าชิมกันดูนะคะ รับรองว่าติดใจชัวร์ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บและช่วง Let's Cook ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
What you know about me? What you know about me? What you know?
머리에 달라고 이렇게
作りましょう、作りましょう。さてさて何ができるかな。はい、できました。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ
Talking Trip กิฟ JP51 ค่ะ
มุก 7451ค่ะ
วันนี้นะคะหลังจากที่เราได้ไปกินส้มตำมาแล้วใช่ปะเรามาลองดูการทายนิสัยจากส้มตำดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ทายได้ด้วยเหรอส้มตำเนี่ยนะ
อย่างคุณชอบกินส้มตำไหม
ฉันชอบตำฉันชอบตำปูปลาร้า บอกไม่ได้ ก็นอกจากตำอุปนิสัยของคนที่ชอบส้มตำตำปูปลาร้าแล้วก็ตำมั่วอย่างมุกกับกิฟแล้วเนี่ยก็ยังมี อีกส้มตำอีกหลายๆแบบ
ใช่แล้วเพราะส้มตำมันมีหลายประเภทมากๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองมารับฟังกันดูว่า
จริงค่ะ
นิสัยเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเทียบกับส้มตำ
แปลกดีนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะส้มตำแต่ละประเภทบอกนิสัยค่ะ มาดูส้มตำประเภทแรกกันเลยสำหรับคนที่ชอบส้มตำไทยไม่เผ็ดนะคะ อุปนิสัยของคนที่ชอบตำไทยไม่เผ็ดเนี่ยเป็นคนที่ชอบเสแสร้งนะคะ ไม่ค่อยจริงใจค่ะแปลกมากนะคะแล้วก็มีจริตพอตัวค่ะ
สุดยอดแรงมาก
แรงจริงค่ะไม่
ตรงมาก
ดิฉันคุณพ่อดิฉันชอบนะคะ
โอ้
อย่างนี้
พ่อคุณเป็นคนเสแสร้งเหรอคะ
คุณนี่เล่นถึงบิดามารดาอย่างนี้ไม่ดีนะคะ
ขอโทษนะคะ
ต่อไปค่ะเป็นตำไทยที่มีรสเปรี้ยวนะคะสำหรับคนที่ชอบรสเปรี้ยวเนี่ยเป็น คนที่ตามกระแส
อินเทรนด์
ไม่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ คือแบบเกาะติดกระแสจนไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ
หมายความว่าไงอ๋อ
แล้วก็เป็นพวกไม่กล้าตัดสินใจค่ะ อันนี้นี่ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆค่ะ
ใช่แล้ว ต่อไปนะคะมาที่ตำไทยไม่ใส่ถั่วกันนะคะ เป็นคนละเอียดถี่ถ้วนและออกจะจุกจิกชอบเก็บรายละเอียดและใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นก็ไม่มองข้ามไปอะค่ะ
แสดงว่าคนที่ชอบกินถั่วนี่เป็นคนละเอียด อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ต่อไปนะคะตำไทยใส่ปูคุณชอบไหม
ดิฉันชอบปูนะคะอร่อยกลิ่นมันดีมาก
อืม ก็บอกว่าเป็นคนกล้าคิดกล้าทำมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
สูงมากกล้าคิดกล้าทำตำไทยใส่ปู
ใช่ ใช่เลยต้องกินทุกวัน
ดีค่ะ และประเภทต่อไปนี่มีอะไรคะ
ต่อไปเป็นตำทะเลรวมมิตรคุณเคยกินไหม
ตำทะเลรวมมิตรค่ะดิฉันก็ไม่ค่อยชอบทำเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกินนะคะเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายพูดง่ายสิ้นเปลือง
โอ้ยกินอาหารทะเลกันเองนะคะ
ใช่ ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังขี้เบื่อแล้วก็ชอบการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วย
ต่อไปนะคะตำผลไม้ค่ะ
โอ้โหสุขภาพสุดๆชอบมาก
อันนี้กินกันทั่วถึง คน เอามุกไปต่อเลย โอเคสำหรับตำผลไม้เนี่ยเป็นคนที่หยิบโยงนะคะ
แปลว่าอะไรคะ
คือเป็นประเภทที่แบบทำอะไรก็จะหยอดแหย่ค่ะ
โอ้ยไม่จริงอ่ะ
แบบว่าไม่ทำเป็นชิ้นเป็นอัน
อ๋อ
ไม่จริงจังค่ะแต่ว่าแต่เขารักสวยรักงามแล้วก็สนใจแฟชั่น
โอเคตรงนิดนึง
คุณชอบใช่ไหมคะเนี่ย
นิดนึง
หลายใจนะคะ
เออ
ต่อไปค่ะเป็นตำแตงค่ะ
ตำแตงแตง
ดิฉันก็ตำแตงที่หน้าตาคล้ายๆแตงกวาอันใหญ่ๆ
อ๋อตำแตง
ตำแตงค่ะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์
โอ้โห
มองโลกในมุมที่แปลกออกไป
ไอเดียบรรเจิด เป็นคนแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้าน
ในแง่ที่ดีนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างรื่นรมย์ค่ะ
ต่อไปนะคะตำถั่ว
เมื่อกี้ตำไม่ใส่ถั่วคราวนี้ใส่ถั่ว
ใช่นี่ตำถั่วเลย
ตำถั่วเป็นยังไงคะ
เนี่ยเป็นคนชอบความแปลกใหม่ไม่ชอบความจำเจชอบแสวงหาความรู้แต่ก็มองความแตกต่างให้กับชีวิตด้วยนะ
ดูมี
ดูมีแบบ อะไรแปลกๆต่อไปนี่เลยเหมาะกับคุณกับฉันมาก หน้าตาอย่างเงี้ยได้เลย
อย่างพวกเราต้อง
เออต้องตำปลาร้าค่ะ
ตำ ปลาร้า
ใช่สุดยอด
ฉันไม่เอากับคุณได้ไหมเนี่ยโอเคค่ะ
เฮ้ยนิสัยเขาแบบสุดๆเป็นคนจริงใจนุ่มนวลพูดจาอ่อนน้อมแล้วก็เป็นมิตรไม่คิดร้ายกับผู้อื่นด้วยนะ
เป็นยังไงคะ ดูเป็นนางเอกมากเลยเป็นตำนางเอก
เออนางเอกกินปลาร้า
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการทายนิสัยจากส้มตำ
ค่ะแต่ทางนี้นะคะเพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้สำหรับช่วง Talking Tip ก็ต้องขอจบไปก่อนนะคะ
ต่อไปเรามาพบกับช่วง Tripetide Dessert ค่ะตามมาเลย
머리에 탈나고 이렇게 맛있는 요리는 난 처음이야.
作りましょう、作りましょう。さてさて何ができるかな。はい、できました。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Tripetide Dessert ค่ะ
เทปไทยเสิร์ชค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเมนูขนมหวานให้กับที่ร้านอะไรร้านตำมั่วค่ะ
หลังจากที่สุเนี่ยได้พาไปกินของคาวกันมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามากินของหวานกันบ้าง มีอะไรบ้างอ่ะ
ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ วันนี้
นี่เลย
ทางร้านของตำมั่วเนี่ยนะคะเขาก็มีขนมหวาน
เฉาก๊วยชากังราว
สละลอยแก้วค่ะ
แล้วก็ลูกตาลลอยแก้วค่ะ
น่าอร่อยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชิมกัน คุณกิฟต์วันนี้คุณมีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆคะ
สำหรับดิฉันต้องนี่